ไอ้ตู้แล้วมึงไปคุยกับพวกนู้นบ้างยังอ่ะ
อ๋อคุยครับแก๊งแตก
ใช่
ถูก
โอ้โห แล้วถ้าเกิดแตกแล้วอ่ะสมมตินะกรณีแตกได้หมดไฟไหม
ไม่ ผมมันไม่หมดแต่คนในแก๊งน่าจะหมดน่าจะพักกันยาวเลยอะ
ได้พักกันยาวเลยเหรอ
ก็ปล่อยไปเลยใช่ก็ปล่อยไปเลย
แล้วอย่างนี้มึงก็ต้องไปเป็นตู้แบบ สักแก๊งหนึ่งใช่ป่ะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันครับนะผมไม่กล่าวว่าน่าจะรอเพื่อนๆกลับมาไม่ก็ไปหาเล่นกับพวกพี่ตอนอะไรพวกนี้มั้ง
เฮ้ย เฮ้ย
พี่เบลครับไอคนในแก๊งผมมันมีคนถามมันมีคนสงสัยเนี่ยมันถามว่าไอตรงเคนเหลืองเนี่ยทำไมไม่ประกาศจับดูไว้เขาอยากรู้เฉยๆอะ
เอาอีโบ ไอ้เหี้ยลืมเปิดไมค์
ปิดด้วยนะปิดไมค์ออโต้ด้วย ไส้ เป็นยังไง
น้าคิดไงกับเรื่องต๊อตติครับเลิกฝัดนะครับ เรื่องต๊อตติโดนแบนนี่
ใครทำใครรังแก บอกฉันมาจะไปกินหัวมัน
อะไร
เป็นไร พักผ่อนเต็มที่เลยเบา
พักยาวๆได้ไหม
ไม่ได้
สักปีหนึ่ง
no ไม่อนุมัติ
เดี๋ยวให้โจจัดการสภาไป
ไม่ no ต้องอยู่ด้วยกันให้จานโจลาหนักได้แต่ว่าพี่ห้ามหายไปเคลียร์
นาคิดไงเลิกฝัดนะครับเลิกฝัดครับ
ตามนั้นดิว
ก็ไม่ได้คิดยังไงเลยครับ
โอเค เมื่อกี้หนูเห็น
บ้า
ATR อะ
อะไรนะ
หนูเห็น ATR
จะเป็นไง
แต่หนูไม่เห็นดูไว้
เอาวันนี้มึงไปทำงานกับกูดีกว่า
ทำอะไรอะ
สลิมลูกกูมันไอ้นี่ว่ะมันหายไปเลยอ่ะ
อยู่วิ่งเล่นจน ตอนบ่ายอะ
นาคิดไงกับแมนยูตกรอบครับผมไม่ดูบอลครับผมดูแต่หนังโป๊โอเคป่ะ
เนี่ยจนหลังรีเจอน่าจะพักแล้วมั้ง
พอใจยัง วันนี้ครับ
เก็บขวานก่อนว่าจะไปทำไม้ไปแล้วมา
เอามึงไปทำไม้เหรอ
จะไปไม่เห็นมันเปื่อยๆไงแต่เห็น NTR แล้วไม่ไปเดี๋ยวรอสแตนเผื่อมีปัญหา
การพาวรถคืออะไร
เก็บไม้
สวัสดีครับ
เหรอครับ
ก่อน
นะ
การพาวรถก็คือการที่รถเราหายไป
เอ้ยบอกน้าด้วยเดบอ
เราตายเสร็จปุ๊บเรา
ว่า
ให้บอแจ้งได้ไหม
รถหายรถนู่นรถนี่ เราก็ต้องไปที่จุดจุดหนึ่งเพื่อดึงรถกลับมาว่าไง
นะครับเดี๋ยวตอนทุ่มหนึ่งอะครับ SMD จะเข้ามาคุยครับ น่าจะเป็นกรณีที่เหมือนแบบว่าเขาจะติดธุระอะไรกันเยอะอะครับประมาณนี้เดี๋ยวเขาจะมาแจ้งรายละเอียดตอนทุ่มหนึ่งครับ
โอเค
ครับนะ
น้ารออยู่นี่แหละเราไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวมีคนมาหา ไปไหนมาจ๊ะพ่อหนุ่ม
สวัสดีสไตล์ซิม็อกครับ อธิบาย
ไปไหนมาเพิ่งเลิกงาน
วันนี้ผมไม่มีแรงจะอธิบายแล้วเมื่อเช้าผมเช้าเหลือเกินปัญหามันเยอะเหลือเกิน
มา เพิ่งไปกิน
นาคิดยังไงกับที่มิยาบิรีวิวอาหารไทยครับ มีด้วยเหรอ ก็เลิกถ่ายหนังโป๊ไปแล้วนี่ ใช่ไหม
ไปเดี๋ยวไม่ได้เลี้ยงเลย
เรื่องล่าสุดสนุกไหม มันช่วยอะไร NTR ไม่ได้ครับเพราะว่าเขาต้องรับผิด
ทำอะไรอะ
ต้อ
ชอบแล้ว
สวัสดีครับ
ผู้ชายอะดิ
สวัสดีครับเอล เฮ้ยเอลไปคุยยังเอล
โอ้ถามได้
ครับ
ไปคุยยัง
หมายถึงเรื่องอะไรครับบอส
ฮะเรื่องที่เองไปตีกะหรี่แล้วติดโรคมา
โอ้อันนี้ผมต้องไม่คุยครับอันนี้ต้องหาหมออย่างเดียวครับอันนี้
ครับผมว่าไงครับ
ไม่เป็นเอดเหรอ
เอ
เป็นเอดเหรอ
เอวเป็นหนองในเอวไม่ได้เป็นเอดไอ้เหี้ย
แก้ข่าวเดี๋ยวนี้เลย
กระเป๋า111
ป้าบิงซูไปไหนผมไม่รู้จักครับ ขอบดาว50ดวงครับนัน
กระเป๋า111
ที่ดูมีคนถุงยางทะลุแน่นอนแหละวันเนี้ย
เอ็มดีเขาพบสภาบ่อยเอ้ยนิดนึง ขอบคุณนะ20ดวงครับหมวย เอ้าที่รัก
ที่รัก
เป็นไงมาไงเนี่ย
เมื่อกี้ตะวนใครก็ไม่รู้มาข่มขู่
ใครอ่ะ
ไม่รู้
ใช้ตู้
ฮะ
NTR เขามาทำอะไรดูเขาหน่อย
เมื่อกี้ทำไมล้มก็ไม่รู้
อ้าว
อ้าว
ไปแล้วเลยยังไป
แล้วคุณมาโผล่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
มากับทีเคอะดิ
อ๋อแล้วคุณแต่งตัวอะไรเนี่ย
ไม่สวยเหรอ
ฮะ ไม่ใช่ไม่สวยแต่ผมมันเริ่มเสียวกับคุณแล้วนะ
เฉียวเหรอ
อยากให้คุณแต่งตัวแบบสวยๆแบบเป็น ดูแบบน่ารักน่ารักสวยๆน่ารักน่ารักได้ไหมอันนี้มันเหมือนแบบไอ้นี่เลยอ่ะ ผมเป็นคนพูดตรงๆนะ
เราเป็นแม่เล้ามาก่อน <laughs> ฮัลโหล อยู่ข้างล่าง
แม่งไอ้สัตว์ดักเกิดกู
ใช่นะ คุณเราขออะไรอย่างดี
ขออะไร
อุ้มเราหน่อยเราเหมือแป๊บหนึ่ง
นั่งด้วยคุณ
แป๊บหนึ่ง
คุณย่า สวัสดีครับ
สวัสดีคุณหนู
เฮ้ยจำได้แล้ว
พี่เอวาสวัสดีค่ะ
ไม่ค่อยชอบพูดเพราะอะไม่อยากเรียกคุณหนูอะเรียกอีหนูแล้วกัน
คือ
หืออีกแล้ว
อีหนูเหรอ
เฮียแกงเฮียนี่แม่งหือทั้งแก๊งมาเนี่ย NTR ว่าไงครับ
ย่าทำอะไรเหรอย่าจะไปทำอะไร
ตีต่อครับ
มาหาคุณปู่แล้วก็คิดถึงสุดที่รัก
ไง
แล้วก็จะเหม่อละเดี๋ยวเหม่อเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ได้เลยคุณเดี๋ยวผมขอบีบตูดคุณนิดนึงนะ
คือเลิกลวนลามก่อนเลยหนึ่ง
อย่างน้อยก็เข้าห้องกันก่อนเถอะนะ
เข้าห้องเหรอไม่จำเป็นนี่แอบบีบอยู่เขายังไม่รู้ตัวเลย
คุณปู่ทำผมทรงใหม่เหรอ
ใช่ ทรงหล่อจนสาวเหลียวเสียวจนน้ำแตกมา
น้ำอะไรแตกก่อน
น้ำของเขาสิ น้ำที่เขาแดกอยู่นะ
อ๋อโอเคครับ
เสียงพี่สองคนไม่ไหวเลย
ที่รักเดี๋ยวเขามานะ
ได้เลยเธอ ไม่เป็นไรระวังเธอไปเขาก็บีบตูดไปเรื่อยๆนะ
อุ้ย
เธอเลิกบ้ากามนะ
ก็เขาเป็นคนอย่างเงี้ยเธอรับได้ปะล่ะ
ถ้ารับไม่ได้ก็คงไม่อยู่อะครับ
ขาวเธอ
เออ
ขอดูบุหรี่แป๊บนึงนะคนดู
ไปด้วยกันได้
ไม้มันจะหมดตู้แล้วนะ
เหลือเท่าไหร่
ไม่นับกล่องนะบอสเอาที่เป็นแพ็คอะ9,000เหลือแค่9,000กว่าเป็นกล่องอีก 300กว่า
มึงเช็คกล่องให้กูดิ มึงเช็คกล่องให้กูกล่อง
ตอนนี้กล่องมัน 9,000กว่าเลยบอส
กูเอา30,000นะ
จะพยายามนะแต่มันเต็มที่มันได้แค่16,000 17,000มั้งตามเอาตามเหรียญทองที่มันมีในตู้อะบอส
ลองมึงลองเนี่ยพวกมึงถ้าเกิดว่าพวกมึงคิดอะไรไม่ออกใช่ไหมมึงลองนึกสภาพดูถ้าวันหนึ่งอะ สมมติกูไล่มึงออกใช่ป่ะเอวาแล้วมึงไปอยู่ NTR แล้วมึงเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยแล้วแก๊งมึงแตกอาวุธมึงหายอะมึงจะพึ่งใครอะ
อ่ะฮะ
ก็ต้องพึ่งเราใช่ไหมล่ะ
พึ่งเราไง ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีของให้เขาเขาจะรู้สึกเฟลขนาดไหน
ใช่บอสหนูถึงมองว่ารับของไม่เคยมองกักที่การรับของนะเพราะหนูรู้ว่าแม่งต้องใช้อนาคตไม่ยังไงก็ต้องมันก็ต้องจบที่เราอะ
รับมาให้หมด tier หนึ่งก็เหมือนที่บอกสรุปไปเมื่อวานไม่เบรกเยียวยาอย่างเดียว
ได้ครับ
เยียวยาในราคาทุนไปเลย
อันนี้หนูถามนะถ้าเขาคือเขาไม่เบรกแล้วเขาก็เอาสุดคือสุดของที่เขาว่านี่คืออาวุธหมดหมดเนื้อหมดตัวเราก็ไม่สามารถปะ
อันนี้ไม่รู้ มันก็ต้องอยู่ที่พวกเขาคุยกันเองตกลงกันเอง ไอ้ตู้มันก็ต้องเรียนรู้แล้วว่ามันควรจะพูดยังไง
ครับ แต่บอสสามารถเข้าไป ไปยุติได้ไหมใช่ไหมถ้ามันเลยเถิดไปถึงขั้นที่แบบหมดเนื้อหมดตัวขนาดนั้นอะ เราเข้าไปได้ไหม
ถ้าให้พูดตรงๆอ่ะเรา ดูแลแก๊งที่เล็กถ้าเกิดว่าแก๊งที่โตแล้วอ่ะเขามีความรับผิดชอบของเขาเขาต้องคุยกันเอง
อือฮึ
อย่างที่บอกอ่ะเราเรียกมาไกล่เกลี่ยได้ ถ้าเขาไม่โอเคทั้งคู่ใช่ป่ะ เขาก็ต้องลุยกันต่อแต่ถ้าเกิดว่าเขาโอเคทั้งคู่ก็คือจบได้สวยแต่ถ้าเกิดว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โอเค ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้น จนกว่าเขาจะคุยกันเองรู้เรื่อง
โอ้หนูว่า เมื่อคืนหนูไปนอนก่อน แต่เขาว่าเขาไม่ยอมอ่ะเขาสุด ปวดหัวเลย มันต้องขึ้นอยู่ที่ตู้เลยใช่ไหมตู้ต้องคุยแบบต้อง
ไม่เป็นไร ใช่มันขึ้นอยู่ที่ตู้ต้องไปคุย
คิดวิธีคุยใหม่
เราเรียกมาเพื่อไกล่เกลี่ยได้เว้ยถ้าเกิดว่าเรา protect แก๊งโตแล้วอะ ที่เนี้ยก็ไม่มีใครเล่นกันแล้วเพราะว่ามันจะ safe เกินไปทุกจุด เราปลด tier หนึ่งไปให้มัน เป็นโซนที่มีความรับผิดชอบของตัวเองอะแค่นั้นแหละ
ครับ อืม เข้าใจเลยว่าต้องดูแลตัวเองโตแล้ว
มึงดูดิขาวเนอะ เวนดี้ขาวเนอะ
หนูงงมากเลยนะเว้ย
ทำไมอะ
ทำไมไม่มีใครแจ้งนะคุกคามมึงเลยวะ รอดมาได้ไงกี่ซีซั่นแล้วเนี่ย
เอาตรงๆนะหล่อไง หยอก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  หยอก
สารพัดจะทำ
กูอยากโดนแจ้งคุกคามบ้างนะ
ไม่ได้ไม่ได้ ซิตี้ไปรับแจ้งกันดีประเด็น
มันก็ไม่เท่าเทียมอะดิ
ไม่สาวๆอย่าหาทำเด้อ แจ้งนะอย่าแจ้งบอสพี่นะพี่ขอละ แจ้งบริสุทธิ์แทน
แต่ผมว่าเวนดี้น่าจะถูกใจสิ่งนี้ครับ
ผมไม่เคยคุกคามครับ
ผมไม่เคยคุกคามครับเพราะถ้าเกิดว่าสมัครใจทั้งคู่ก็เรียกว่าคุกคีครับ
คมคายสุด
สวัสดีชนทิชาครับ คนนะครับ10 ดวงครับพี่เก่ง คนที่สมควรโดนไปที่สุดเป็นคือผมกับไอ้เปรมชัยเว้ย <laughs> ผมกับไอ้เปรมชัยกับไอ้บิลลี่ไอ้ฟาโต้อะ
ถ้าบอสไม่สะดวกรับไปแทนก็เป็นทีเคแล้วกัน พักผ่อน ทำงานมาเยอะทำงานหนัก
ไปพี่
ขอเรา75 ดวงครับมึงนะไม่ผัวมึงบ้าไปแล้วมึงดูดิ ยิงหัวนมเธอปิ้วปิ้วปิ้วยิงไงค่ะเลยจิ้วจิ้วจิ้ว
แต่แฟนหนูไม่เคยไปเที่ยวนะเขาไม่เคยซื้อกินนะบอส
ไม่เคยใช่เหรอ
สวัสดีครับ
ดูดิหลานเวนดี้หลานเวนดี้ยังอุตส่าห์มาช่วยเช็ดขวดให้อย่างเงี้ย อย่างนี้ต้องเอาขวดปักหลังเพื่อเป็นรางวัล
ดีบอ
ขอดาว50 ดวงครับโรเติ้ล
แปลกๆนะ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอลสวัสดีครับ
นมหนูรสไม่น่าคุกคามคืออะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเปิดตู้ไม่ได้ใช่ไหม
เปิดได้ไหมเหรอ
เอาเปิดได้
อย่างแรกเลยนะถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นเรื่องของไอ้ตอสอะผมไม่รู้ว่ามันไปพูดว่าอะไรนะแต่ว่าถ้าเกิดผมเคยบอกไปแล้วว่าดูคนที่เล่นด้วยได้ถ้าเล่นด้วยได้ก็ต้องควบคุมระดับนิดนึง เริ่มต้นจาก sample ก่อน
ถ้า30 โล
แล้วค่อยๆไล่ระดับไปถ้าเกิดว่าเขาแบบตอบสนองเราก็เล่นกับเขาได้ถ้าเขาไม่ตอบสนองก็คือเราควรต้องหยุด
มันจะได้7
5 กล่อง
เรียบร้อยครับนะโควิดบอก say hello เอ้ยพักผ่อนเยอะๆนะครับจิรยุทธ์
น่าจะ5 กล่องได้
เอาดาว75 ดวงครับเศรษฐีโชค
เอ้า
ไอเกนจิไปทำอะไรนี่ไอเกนจิ
นี่คือข้อแนะนำนะถ้าเขาไม่โอเคเขาก็แจ้งครับ ประกาศใบแดงเคนจิฟิกเนื่องจากใช้โปรแกรมช่วย
เอาไปที่มีเอ็นสัก100 กล่องไหมครับเอาไหม
โปรแกรมช่วยเล่นคืออะไรอ่ะ มันคือโปรแบบเสกของเหรอ
ฮัลโหลครับสภาสำลักสภาโจบอกให้มาขายสกูให้สภาสำลักอ่ะ
ครับครับ
ไอ้สำลักมึงซื้อเองเลยเหรอ
อะไรนะครับ
มึงซื้อเองเลยเหรอ
ขอยโจครับขอยโจ
ไอโจมีตังเหรอ
อีกมั่งอะโต้
อะไรนะ
ไอโจมีตังเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันเอาตังค์
มีชุดหนึ่งอ่ะสภาเอาไหม
เท่าไหร่
ชุดเท่าไหร่อ่ะ
เท่าสภาโจเลส13 ล้าน2 ชุด
อ๋อมันเป็นครบเซตเลยใช่ป่ะผมอยากได้แค่
ใช่ใช่
A กับ B อย่างเดียวอ่ะ
A กับ B อย่างเดียวขายให้ไม่ได้ดิประเด็นอะถ้าขาย
ใช่ครับ
A กับ B แล้วเจ๊งเลยงานเนี้ยเจ๊งอะ
โอเค ใช่เพราะอย่างอื่นผมหาไว้เองไว้ครบหมดแล้วขาดแค่ A กับ B อ่ะ
ไอ้ตู้แล้วมึงไปคุยกับพวกนู้นบ้างยังอ่ะ
อ๋อคุยครับแก๊งแตก
ใช่
ถูก
โอ้โห แล้วถ้าเกิดแตกแล้วอ่ะสมมตินะกรณีแตกได้หมดไฟไหม
ไม่ ผมมันไม่หมดแต่คนในแก๊งน่าจะหมดน่าจะพักกันยาวเลยอะ
แล้วพักกันยาวเลยเหรอ
ก็ปล่อยไปเลยใช่ก็ปล่อยไปเลย
แล้วอย่างนี้มึงก็ต้องไปเป็นตู้แบบ สักแก๊งหนึ่งใช่ป่ะ
ไอจีเสียเงินขายเหรอ
เออ ไม่รู้เหมือนกันครับนะผมไม่กล่าวว่าน่าจะรอเพื่อนๆกลับมาไม่ก็ไปหาเล่นกับพวกพี่ตอนอะไรพวกนี้มั้ง
เฮ้ย เฮ้ย
ต้องถ้าแก๊งไม่ทำต่อนะ ผมว่าผมไม่อยากไปเข้าแบบว่าอันนี้ไง มันแบบว่ามันแลดูอันนี้ปั๊บไป
เฮียแล้วถ้าเกิดสมมติแบบเพื่อนมึงแบบเอ้ยตู้กูขอพักสักเดือนเดือนหนึ่งแล้วแบบระหว่างเนี้ยมึงก็จะไปเป็นตอสเอ้ยไม่ใช่มึงก็จะไปเป็นตู้ SMD เหรอ
ไม่ใช่ครับผมจะไปบินไปเที่ยวที่อื่นหมายถึงไปเล่นกับพี่ตอนก็หมายถึงว่าไปเล่นอ่ะไปเล่นแต่ไม่ได้อยู่ในแก๊งอ่ะก็เล่นกับพี่เขาเฉย
อ๋อเข้าใจเข้าใจบินไปที่อื่นใช่ไหม พักผ่อนเยอะๆพักผ่อนเยอะ
ๆน่าจะใช่ครับ
13 ล้านใช่ไหม
ๆนี่ใครเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไอ้วิงเอาไปขายดิ
หัวแดงนี่ใคร
อ่ะผมเอง
ไอสัตว์มึงจะเป็นผบมึงจะเป็นเหี้ยอะไรอะไรของมึงเนี่ย
ผมขอพักร้อน3 ชั่วโมง
ตามตาม
เอวะขอพักร้อน3 เดือน
ตาม ตามสบายเลยครับถ้าเอาครับอนุมัติครับผบ
ผมพักร้อน3 ชั่วโมงครับ
ไอ้กูไปด้วยดิ
อนุมัติผบนะแต่ไม่อนุมัติพี่นะโอเค
ไม่อนุมัตินะไม่
กูไปด้วย
เอ้ย
อนุมัตินะ
ผมปวด
บอส
ไม่อนุมัตินะพี่อย่าอนุมัตินะอย่า
ผมปวดหัวนะ ผม
บอส
อนุมัตินะ
ปวดหัว
อยู่ก่อน
นะแต่ผมลืมบอกนะเมื่อวานผมให้
บอสพักได้แค่10 นาทีบอส 3 ชั่วโมงยังมากไปเลย
NTR ไป3 ล้านนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออ
ไปดีแล้วดีแล้วเรารับผิดชอบดีแล้ว
นี่ไฟแรก แล้วก็ไอ้เนี่ยไอ้ตู้จะเอาอะไรไหมไอ้รอบนั้นน่ะรอบที่ตู้ติดไว้อ่ะ
อ๋อไม่น่า
เออเนี่ยรอมันคิดอยู่ไอ้ตู้พี่ยังติดมึง
รอผมแล้ว
ต้องเอานะต้องเอานะจริงจัง
อยู่นี่ ใช่ป่ะพี่ยังติดมึงอยู่นี่มึงจะเอาอะไรไหมชดเป็นชดเชยอ่ะ
ผม ไม่รู้อ่ะผมรอแก๊งผมแต่งเดียวตอนเนี้ย
งั้นเอางี้แล้วกันถือว่า
เอาเล่าคนเดียวเหรอ เลิกเดียวครบแต่เล่าคนเดียวเหรอตู้
พี่ติดค้างพวกมึง
ตู้อบเหรอ
แล้วถ้าเกิดว่าสมมติมันฉุกเฉินอะไรจริงๆมึงก็มาเอากับพี่แล้วกันแต่พี่ไม่ได้เย็ดตูดมึงนะ
หยอกหยอกหยอก ฮะ
เดี๋ยวมองหน้ากันไม่ติดนะ
ใช่ครับ
โอเคนะโต้
แต่ตู้คิดไว้เพื่ออะไรก็ได้เพราะว่ามันต้องรับผิดชอบจริงๆเว้ย
ครับ
ใช่ เดี๋ยวพี่เสียสละให้กรมตำรวจรับผิดชอบทั้งหมดเอง
แต่ผมไม่ติดนะ
พูดเล่นพูดเล่นช่วยช่วยกันคนละครึ่งแล้วกันคนละครึ่งแล้วกัน
เพราะมัน ฮะรัฐบาลเหรอ
อะไรนะ
<laughs> รัฐบาลเหรอ
คนละครึ่งคนละครึ่ง <laughs> โอเคนะ หมดตัวแล้วเหมือนกัน
ไม่ต่างกันซะเท่าไหร่
เฮียชักกี้แต่มึงไปดูของกูแล้วใช่ไหม
เออ ผมเองไม่รอบแรกผมเองเพราะผมโดนยิงไง
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงอ่ะมาเสร็จปุ๊บใช่ป่ะคือมันมีอีกคนนึง มึงดูดีๆกูรู้ว่าหัวมึงแดงแต่หัวขาวๆเนี่ย
บูเหรอ
เข้าไปทำไมกูถามจริงๆเข้าไปก่อนมึงอีก
บูนักบู นักบูนักบู
490
คือที่เขายิงมึงเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะไอ้หัวขาวน่ะไปไล่ยิงเขา
เออเออ
มึงไปดูดิ
ตู้ยังมีอีก2ชุด
คือผมมาพูดด้วยผมมาพูดด้วยผมว่าโฟกัสเคสอุ้ม
ผมว่าแฟน
ใช่ต้อง
โฟกัสอุ้มโฟกัสอุ้มผมพูดอยู่
โอเค
แล้วเราไฟแรก NTR หลังแตกจริงนะยิงอยู่หน้าตำรวจอะ
เดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวติดต่อไป
เหี้ย
ใช่ไหม NTR หลังแตกเลยวะฝุ่นเลยวะ ไฟแรกเมื่อวาน
ยิงล่วงยิงล่วงอะโดนไป7 ใบอะรอบนั้นอะ
รอบหลังไอ้เหี้ยช่วยไม่ได้เลยสัตว์
ใช่มึงว่าแฟนกูขาวปะ
พี่เบลครับไอคนในแก๊งผมมันมีคนถามมันมีคนสงสัยเนี่ยมันถามว่าไอ้ตรงเคนเหลืองเนี่ยทำไมไม่ประกาศจับดูไว้เขาอยากรู้เฉยๆอะ
คือจำบุคคลได้ก็จริงอะแต่ว่ามันเป็นเคสก่อร่วมอะคือแบบไม่รู้จะแบบประกาศชื่อใครอะเข้าใจปะตู้
แล้วถ้าอย่างเงี้ยแบบสมมติ
มัน ระบุ ถามว่ามันระบุตัวตนได้ไหมมันระบุได้เว้ยฟังเสียงฟังอะไรได้เว้ยแต่ว่ามันมีคนมาแบบเพิ่มเรื่อยๆอะ จะแบบประกาศเหมาว่าทั้งดูไว้มันก็แปลกๆ
และอย่างคืออย่างนี้ตู้
พี่ก็เลยแบบ
แม่งล่อตำรวจหมดสอนอเลยบนเคน
เออแล้วแบบไอ้เหี้ย
เนี่ย มีอีกกรณีหนึ่งอ่ะพี่เบลคือ
อ่ะอ่ะ อ่า
สมมติผมโดนอุ้มมาเนี่ยผมโดนอุ้มมาแล้วแบบหมอชุบอยู่ที่เวทีคือชุบขึ้นมาหมดแล้วมีผมมีหมอ
ยังนี่รอดูฟัง
แล้วก็มีตำรวจคนหนึ่ง
แหม
มีดูไว้อ่ะ คนที่แบบว่าอุ้มผมอ่ะ
เบิกเหรียญทองไว้เลยครับพี่ติดตัวไว้เลย
คือเขาแทงทั้งหมอแทงทั้งตำรวจเลยนะแต่เขายังไม่โดนคดีนะ
94 เหรียญอะ จะได้รู้ว่าเราขับไปกี่กล่องแล้ว
ตั้งแต่นั้น
อ๋อหมายถึงแบบว่าไม่โดนประกาศจับเลย
มีอะไรเลย ไม่โดนทั้งแบล็คลิสต์หมอไม่โดนทั้งหมายจับไม่โดนอะไรเลยครับใช่อันนี้คือ
แก๊งเขาน่าจะยังครับเขาน่าจะเคลียร์
เข้าใจ
มันได้ไหมครับเพราะมันนอก
มัน
มันไม่
ถามว่ามันได้ไหมคือ
เขตเดเบลอะไร
ได้แต่ว่าพี่ต้องไปถึงตู้ด้วยนะ
พอเขาแทงปุ๊บตำรวจยังไม่ได้เช็คบัตรคนนั้นอะเข้าใจไหมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าระบุตัวตนจำได้ก็ได้นะก็เราก็มาแจ้งได้เข้าใจปะเราก็แจ้งความได้ปกติ
โอเคครับ
งงไหมคนที่โดนอุ้มอะ
เราเอาอย่างนี้ไหมเบล
ถ้าเกิดยังมีชีวิตอยู่อะ
3 3
เราเอาเป็นไอ้นี่ไหมเราแบบ
เออ ยังไงดีพี่
ถ่ายรูปเก็บรวบรวมไปไหมแบบแต่ละเคสแต่ละเคสอะซูมมือถือเข้าไปเสร็จปุ๊บถ่ายให้เห็นชัดๆเลย
ได้นะเออถ่ายรูปก็ได้ มีใครบ้างอะไรเงี้ย
แล้วก็ประกาศหมายจับ
อ่า เดี๋ยวการทำงานตำรวจเดี๋ยวพี่ปรับให้ปรับปรุงให้มันดีขึ้น ตอนนี้เฮียนัวอยู่น่วมอะน่วมอยู่ตอนนี้
แต่ว่ามึงก็ต้องช่วยมึง
เมื่อวานตำรวจแผ่วเหรอทำไมหลังตีสองไม่มีตำรวจเลยโดนอุ้มแบบว่าชิวจัดอ่ะ
โอ้ยตู้ มึงต้องเห็นภาพ
มี
นอนอยู่บนเคนแบบ
ว้าวเดี๋ยว
ทั้ง
อ่าฮะดูแล้วเห็นแล้ว
ไม่เหรอต้องสอนอเลยเหรอ
สอนอ
โรงเรียนมี4เคสอะก็ไปช่วยอะแล้วแบบโอ้โห
ยึดแม่ทั้งสอนอเลยจนหมอต้องประกาศอ่ะหมอต้องประกาศขอตำรวจคืนอ่ะ
เท่าไหร่ก็ไม่หมด
เอางี้ไหมพี่เบลดักเคยเลยไหมวันเนี้ยแบบว่าดักสองคนเลย
ประมาณ พี่ไม่พี่ดักแล้วเว้ยพี่ดักแล้วเว้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะแม่งก็แบบ พี่บอกไม่ให้ขึ้นนะเว้ยเขาออกผมไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ครับแบบมันไม่ถือศพมาแล้วมันก็ขึ้นไป
ไม่ถ้าเกิดสมมติมีเคสอุ้มใช่ไหมมึงทิ้งตำรวจไว้บนเคนอ่ะแล้วก็ยิงให้มันร่วงลงไปยิงให้มันร่วงลงไปเลย แค่นั้นอ่ะ
ไม่เมื่อวานผมทำผมขึ้นฮอแล้วยิงด้านข้างสไนไอ้สไนผมอะยิงล่วงตายเป็นผักเลยนะไม่
ไม่ใช่ หมายถึงถ้าเกิดว่ามีเคสอุ้มอีกใช่ป่ะ
ดักเลยอะดักรอเลยอะไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น
เออมึงก็ส่งตำรวจขึ้นไปยืนไว้เลยไม่ให้ขึ้น แต่ไอ้ตำรวจเฮี้ยนั่นต้องไม่เหม่อนะ
อืม
แบบพักจิบกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่มีแบบไม่ได้ทำอะไรผิดแบบที่พี่ไปบอก
เออแล้วยิงทำไมอะไรเงี้ยเออ
ก็เอาไอ้เฮี้ยถ้าเกิดว่ามันจะขึ้น
นะเข้าใจปะแก๊งอุ้มปะแก๊งอุ้มฮะ
เคนอ่ะ มันก็ต้องมีศพ
เออบางทีเขาขึ้นไปเซตรอไงนะเหมือนเมื่อวานผมไปดักรอก็คือขึ้นไปเซตรอแล้วก็แบบ
ขึ้นไปเซตรอ
พอจังหวะจะขึ้นเคนนะเขาก็มาตีข้างล่าง
เพิ่มกฎหมายพื้นที่สุ่มเสี่ยงอันตรายไป
ที่จริงผมอยากประกาศเคอร์ฟิวแล้วให้สภามาช่วยชิบหายเมื่อวานนะเคอร์ฟิวเคนเหลืองได้ปะ
ขึ้นไปก็ตายควายยกเว้นจะกระโดดไอ้นี่ลงมาโดดพาราชูต
เอ้าน้ำมันเป็นอีธานฮันไง Mission Impossible
มึงไปเอาฮอที่มีสลิงมาแค่นั้นแหละไอสัตว์
เนี่ยผมสั่งไปแล้วผมสั่งไปแล้ว
มึงเอาฮอที่มีสลิงมาแค่นั้นแหละแก้เกมมัน
ผมสั่งไปแล้วผมสั่งไปแล้วแต่ว่ามัน
แล้วก็ไป
แต่ว่า
ลงหลังตึกมันอะไอ้เหี้ยหลังตึกมันจะมีกล่องยื่นมาไปโรยตัวลงอะ
มีติ่งอยู่มีติ่งอยู่มีติ่งอยู่เออรู้อยู่
อีเบลอีธานฮันน่ะแล้วสู้อีเบลฮันไอ้เหี้ย
อะ รู้สึกแปลกๆเหมือนหมูหันยังไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวฮันไอสัตว์
ไปเอ็นยา ไปดีกว่า
อ่าโทษที
ขอบคุณมากครับ
โชคดีโชคดี
ผมมากครับ
เด็กพวกนี้แม่งโคตรสู้ชีวิตเลยว่ะ
ชิ
ไม่สำนักเอากล่องมา
แต่ชีวิตสู้มันกลับ
ดูดิ
แต่ชีวิตสู้มันกลับ
<laughs>
ไหนอะ
สงสารที่หายที่ผมช่วยเต็มที่แล้วเว้ยแต่แม่งสู้ไม่ไหวว่ะ
เหล็กกับทองอะ
เหล็กกับทอง
แพ็กแล้วดูดิ
นี่ผมจะเปลี่ยนการเล่นใหม่นะ ผม
ตอนนี้เล่นแล้วนั่นแหละผมถึงไม่
ได้แล้วเราสามารถทำได้ไหม
ได้อะไรกับเคนเหลืองไง
อารมณ์ประมาณว่าแบบ
ใช่ใช่
อันนี้ผมพูดเล่นนะผมพูด
ผมจับตายเลยคนข้างล่างอ่ะข้างเคียน
ทองได้แต่เหล็ก
ชิวๆ
อ่ะถูกไหม
ไม่ต้อง
แบบแม่งขับวนๆอยู่ผมว่าจับยิงจับยิงจับจับตายอ่ะแล้วก็เอาไปกองทิ้งไว้สอนอ
ทองรับได้แต่เหล็กไม่ต้อง
อ่า
แล้วสมมติถ้าเขาฟื้นมาแล้วเขามันแบบทำไมถึงไม่ชุบทำคดีอะไรเงี้ย ผมก็จะให้เหตุผลว่าศพห่อสำคัญกว่าครับ คุณไม่ได้โดนห่อนี่
มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ มันเป็นอากาศก็มากเกินไป
พี่พอบดำบอก
ว่า
พอบดำบอกให้เล่นอย่างนี้
เล่นว่าอะไรยังไงอะ
แบบเนี้ยไอ้ศพตายเนี่ย
ทำไมอ๋อ
ก็ให้แบบดองศพไว้สอนอก่อนจนกว่าจะเคลียร์เคสอะแล้วค่อยมาทำคดี
รู้
แล้วถ้าเกิดว่ามันด่าใคร
ไม่กูไม่ได้เป็นคนเช็คแล้วเอลเช็ค
แต่ตำรวจไง
ใช่
พี่เอาเช็คเหรอ
มันต้องคิดถึงเรื่องคนที่ต้องรับผิดชอบด้วยไม่ใช่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นแบบนี้ไปแล้ว
นั่นแหละ
คนที่รับผิดชอบอะรับไหวหรือเปล่าพี่ถามก่อน
ใช่ มันจะกลายเป็นว่าแบบอะไรอะมันอยู่ดีมึงก็ทำอย่างเงี้ย
ใช่
มีคนปวดหัวแทนกูแล้ว
อะไรเงี้ยเออ ปกติไม่เห็นทำนี่อะไรเงี้ยทำไมทำมาทำไมมาทำเงี้ยอะไรเงี้ย
อืม เรารับไหวหรือเปล่าถามก่อนแค่นั้นแหละ
คือความได้เปรียบเสียเปรียบเพราะอย่างตอนเนี้ยคือวิธีที่ง่ายที่สุดคือปรับคดีแดงกลับไป30
ไม่ไหว
นาทีนะ นี่คุยแล้วเขาอนุมัติแต่ผมกำลังขอดูก่อน
มึงฟังเสียงกูดิ
อืม
คืออย่างน้อยจับมาได้ก็ติดอยู่ในคุกก่อนนะครึ่งชั่วโมงอะให้ตำรวจมีแบบให้ลดประชากรแก๊งลงอะ ตำรวจจะได้ทำงานง่ายขึ้น
ไปคราวหน้าต้องเลี้ยงกูด้วยแค่นั้นแหละ
อือฮึ แต่ว่าต้องจบเรื่องก่อนนะจบเรื่องแล้วค่อยปรับนะไม่ใช่ว่าปรับเลยนะ
ครับ
บางทีขนาดประชุมไปแล้วอะสรุปไปเรียบร้อยแล้วอะ เขายังมาถามตอนหลังเลยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ สรุปคือแม่งลืมกันเอง
สุดท้ายแล้ว อ้ายเจ็บ
เป็นธรรมดา
ไม่ตอนนั้น
โคตรเครียดเลยเว้ยนะไอ้เหี้ย
ที่มีเคสอุ้มใหญ่อะตอนที่พี่เป็นตำรวจอะผบ.เขาสั่งให้แบบเราไปดักตามท่าเรือดักตามจุดที่เขาจะแบบไปอะไปไกลอะ ไอ้เคสนี่ก็น่าดักได้นะถ้ามันเป็นเหตุอย่างนี้จริงๆอะ
ผม
มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกอะ
คือผมอยากรู้ว่าเคสเนี้ยสภาช่วยได้ไหมผมอยากรู้
ไม่ได้นอกพื้นที่
เคสอุ้มอะ
ใช่
ใช่ไหมได้แค่เรเบล
ถ้าสภาช่วยอ่ะเขาไม่มีที่เล่นเลยนะบอกไว้ก่อน
แต่ตำรวจใช้กำลังดักได้จริงๆนะเบลแบบไปยืนเลยอะเรามองว่ามันเป็นสถานการณ์ที่แบบเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วอะแล้วก็ใช้ผลว่าตามจุดเสี่ยงต่างๆคือให้ตำรวจไปเฝ้าว่าคุณจะทำผิดหรือแบบ ไม่ได้ถือศพมาแล้วก็ไม่ให้ขึ้นไม่อนุญาตให้
นี่ไงเบล ระเบิดแฟต
จะเอามาใช้เหรอ
ขาวหมด ขาวหมดหนู
ก่อนจะ
ตำรวจกระโดด
เฟี้ยงขึ้นไปบอกถ้าพี่ไม่ลงมาผมจะใส่โอโม่พี่แล้วนะแล้วก็โยนขึ้นไปแปะแล้วก็ปีนขึ้นไปชิวๆ
ตะโกนด้วยตะโกนด้วยขาวหมด <laughs> เราไม่ได้ใช้ดิมัน
ไม่ผมบอกเอารถไปบังนี่ครับไม่ให้ขึ้นนะ
รถไปบางไม่ได้ขึ้นมัน
ขนาด ผมเอา
ก็ขึ้นได้อยู่ดีครับเพราะว่าทางขึ้นมันปีนขึ้นข้างๆได้
เอา
เอารถไปบังตรงบันไดเลยอ่ะแบบ
ไม่ได้มันเป็นไอ้นี่มันเป็น
พุ่งตรงบันไดไป
ไม่ได้
แท่นปูนขึ้นไปแล้วก็ข้างๆมันเป็นสี่เหลี่ยมรอบ
ตรงบันไดผมลองแล้วประมาณผมลอง R1 ไปบังแล้วไม่ได้ตรงบันไดอ่ะมันก็สุดท้ายมันก็ถีบรถลงมาอยู่ดีขนาดล็อกไว้นะ
มึงต้องนำเข้าไอ้นี่แล้วเว้ยพวกแบบไอ้เนี่ย พวกรถฉีดนะ
ข้างในจริงปะข้างในจริง
<laughs> รถฉีด ไม่เอา
ข้างในจริง
เฮียเวอร์ไม่เอา พวกนี้กูเวลากูจะใช้ปืนทีหนึ่งกูยังต้องไอ้นี่เลยนะ
ปุ้ม เอ้าไอ้เหี้ยตาย
เนี่ยระเบิดแฟลชฮอสลิง แล้วก็ปืนฉีดน้ำ
พันได้ไหม
ไอ้
เรียกใช้ระเบิดพันได้ไหม
รถที่ฉีดน้ำอะ
ไม่สูงนะดิไม่ฉีดไม่สูงนะดินะอ๋อไปถึงเอาไป
ไม่ปล่อยให้ขึ้น
กูฉีดลงเองเลยสัตว์กูจะขึ้นกูฉีด
เวลามันจะขึ้นเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยพี่ระวังอย่าขึ้นนะเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียก
เคมันเปื้อนครับ บอก เดี๋ยวผมจะกลายเป็นฮาวนะ
พี่อย่าขึ้นนะเดี๋ยวเปียกบางสถานการณ์ก็ไม่ต้องตึงมากก็ได้ ยิ่งอะไรก็ตามที่มันไม่ตึงอ่ะ
เป็นคอนเทนต์เหรอ
เขาก็จะโอเคกับความสนุก
เมื่อวานผมลืมเก็บเงินไว้นะ
เฮ้ยเสียงมึงเป็นไรอ่ะ
เสียงอะไรอะทำไมเสียงกระตุกอย่างนั้นน่ะ
เสียงมึงกระตุกกับไฟดูดเหรอ
แต่ก็นี่
วาง
เด็ดกะโหลกใช้เด็ดมือถือเล่นอยู่อีกบ้านหนึ่ง
กล่องไม่ได้ใช่ไหม เอา
เอ้า
ครับผมว่าไง
ทำให้ฉัน จำ
โอเคเอามาหมดเลยเกินหมื่นก็เอามาเลยเจอสภาได้เลยครับ โอเคครับ